คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ Blox Fruits นะครับผมในวิดีโอนี้นะฮะก็เป็นวิดีโอที่จะเอา footage หลายๆ footage นะครับมารวมกันนะครับเนื่องจากว่าผม on นะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้ตั้งแต่ตีสามนะครับแล้วก็ auto click มานะฮะเรื่อยๆเลยนะครับบางทีก็มี raid ตื่นมาตีบ้างไม่ตีบ้างนะครับแล้วก็ทุกๆสองชั่วโมงผมก็มาสุ่มบ้างแล้วก็มีน้องในเซิร์ฟนะครับที่ผมให้ลิงก์ วี ไอ พี เข้ามาสุ่มผลแล้วก็มากองกองกันบ้างในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าไอ้ข้อความสีแดงๆที่ขึ้นทุกๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ยมันคืออะไรนะครับถ้าเราย้อนไปทะเลที่สองนะครับทะเลที่สองจะมีอะไรครับทุกๆหนึ่งชั่วโมงครึ่ง จะมีอะไรฮะคอมเมนต์ครับ ตึ๊ดๆๆๆแน่นอนครับมันคือโรงงานสมายนะครับจะให้ผลปีศาจทุกครั้งที่เราตีนะมันจะให้เวลาทั้งหมดห้านาทีนะครับถ้าเกิดเราตีแตกปุ๊บเราจะได้ผลปีศาจมาหนึ่งผลนะครับซึ่ง raid นั้นคือสุ่มนะครับบางทีก็ได้ผลดีบ้างไม่ดีบ้างยังไงก็ใครที่ได้ผลอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครตีโรงงานสมายแล้วได้ผลดีๆเช่นเวนอมมังกรหรืออะไรก็ว่าไปก็นั่นแหละฮะมาแชร์ประสบการณ์กันครับในทะเลที่สามนะครับก็มีเช่นกันนะฮะทะเลที่สามนี้จะเป็นคล้ายๆกับสมายครับแต่ว่าจะเป็นการ summon นะครับผมเป็น summon มอนออกมานะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับตั้งแต่เลเวล หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็มีนะครับมันจะ spawn มาเรื่อยๆดูจากลักษณะก็ประมาณ สิบถึงสิบสอง ตัวนะครับแล้วตัวสุดท้ายจะเป็นที่ชื่อว่าแทงกี้นะครับตัวที่ชื่อว่าแทงกี้นี่คือตัวบอสนะครับถ้าเกิดใครตีได้นะครับคนนั้นจะได้ผลมังกรไปนะครับก็ตัวแทงกี้นี้นะฮะถ้าเกิดใครตีได้ไปนะครับก็จะได้ผลปีศาจไปนะฮะและในวิดีโอนี้ครับผมก็รวบรวม footage มาประมาณเกือบสิบมั้งประมาณประมาณเจ็ดหรือแปด footage นั่นแหละประมาณสิบห้านาทีนะครับให้ทุกคนนั้นได้ดูนะครับว่าแต่ละครั้งที่ผมตีกันเนี่ยผมได้ผลปีศาจอะไรกันบ้างนะครับก็อย่างที่บอกครับสรุปสั้นๆคือทุกหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับจะมี raid เกิดที่เกาะนี้นะครับจะมี monster spawn ออกมานะครับให้เราตีนะฮะจะเรียกว่า monster ไม่ได้มันก็คือเป็นพวกโจรสลัด spawn มาให้เราตีนะครับก็ตีไปเรื่อยๆครับตีไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีตัวสุดท้ายนะครับที่จะคล้ายๆว่าบอสเรียกว่าบอสก็ได้นะแต่ว่ามันเป็นตัวที่เลือดเยอะที่สุดนะครับตัวที่มีออร่านั่นแหละพอเราตีปุ๊บเราจะได้ผลปีศาจนะครับผมฟรีหนึ่งผลเลยนะฮะและหลังจากนั้นเราก็ cooldown ไปเลยครับอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งข้างหน้าเราจะได้ตีกันอีกรอบหนึ่งนะครับวิธีสังเกตก็คือมันจะมีข้อความสีแดงขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะ cap ให้ดูนะครับก็ถ้าเกิดข้อความนี้มาปุ๊บก็คือนั่นหมายความว่าอีกสักพัก raid จะเกิดที่เกาะนี้นะครับก็นั่นแหละครับผมเราไปดูกันในวิดีโอนี้ดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผม on เกือบ 24 ชั่วโมงเลยนะอีกชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับก็สำหรับใครนะครับที่ไม่ได้กดไลค์นะผมฝากกดไลค์กด Subscribe คนละหนึ่งทีกันด้วยนะฮะแล้วไปชมวิดีโอกันเลยดีกว่า
เก็บก่อนเลย
ตีเลยพี่ตี
raid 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 raid
ถ้าตีกัน สองคนน่ะตีเลยพี่
คุณพี่พี่ซีอะไรก่อนพี่ซีอะไรก่อน
ตีเลยพี่ตีกันเลยชิวๆเลย
เนี่ยชิวเลย
นะนะ ติดใช่ไหมแล้ว อยากลงผลผ้าพี่ฟุ๊กพาผมลงผลผ้าหน่อยพี่ขอร้องละ ขอร้อง please ไอ้
คิวสุดบังตา
ได้รอผมแล้วพี่ซื้อเรือให้หน่อย ซื้อเรือให้หน่อย
โคตรจะบังตา
กล้วยให้หน่อย
โอ้
มาซื้อเรือกล้วยให้หน่อยฮะ กล้วยน้ำกล้วย เอาด้าน
กรอบเพื่อนอะ
สกิลสกิล
กรอบเพื่อนมาเอา
ไม่ชิวเลย
ไปเอาใช่เหรอวะ ไม่ชิวเลย
คือโจมตีอ่ะ
ไม่ชิว
แปลงร่าง
skill สองมัน skill ว้ามันก็ไม่ได้ skill ตีอยู่ดีไม่ชิวเลย
ไอ้บอสมนุษย์เครื่องที่มัน drop อะไรปะ
drop drop ไอ้ตะขอกากากันนะ
อ๋อ แล้วอาวุธไหนมันดีสุดแบบเป็นโลกเก่าอ่ะ
เฮ้ย
เบอร์แล้วเบอร์ตอนนี้ได้
เอาเรื่อง
อ่ะพี่ฟรีหมดแล้ว
ผลพระ
พี่
เฮ้ยผลพระโอ้ผมออกเกมแล้วออกเกมเลยออกเกม
ชิวเลย
เลย
เกมเลย
พี่ตีเก็บไว้พี่ตีเก็บ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้ผลพิษ มองไม่เห็นอะไรเลย
หน้ามืดตามัว
รู้เลย แล้วท็อตมันจะหายปะวะไม่น่าเหลือ
อืมถามแปลกแล้วมึงถามแปลก
แปลกแปลกเกิน นี่ไงชิวเลยตัวไม่มีอะไรเลย
เวลหนึ่งด้วย
โอ้ได้
ผลอะไร
ได้สปริง
ครับ
จะรับจะรับจะรับ ไป
เฮ้ยเป็นนี่ว่าเป็นมารีนนี่ว่าทำไม่ได้อ่ะโอ้ยไม่ชิวเลย
เลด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 
เป็นมารีนอ่ะไม่ชิวเลย
เลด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 
เป็นมารีนลงด้วย
โยรู้ตีแล้วค่ะ
ไหนวะ เลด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 
ไม่ชิวเลย
เดี๋ยวเขาไม่อะไรวะ
ว้าว ลืมอะไร ว้าว
ต้องไปฟาร์มดาบอีกคิวเลย แต่ฟาร์มง่ายกว่าอิเล็กโตมันใช้มาร์ทน้อยกว่าอิเล็กโตตั้งสามสิบชิวเลย
ฮะ
ตีตีเล่ตีเล่ตีเล่ผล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 อยากได้ผลนะผล
โอ้ย
โอ้ชิวเลยเลยดาบแล้วชิวเลยชนะกูได้แล้ว
เดี๋ยวแล้วผมได้ค่าหัวใครวะเอ้า
ผมนี่แหละผมนี่แหละได้ของผมนี่แหละค่าของผมแบบชิวเลย
ได้ดาบแล้วนะชิวเลยนะกูชิวแล้วได้ฉายาแล้ว
ตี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 สวยสวยชิวเลย
เอ๊ได้ฉายาแล้ว
ชิวเลย
คนหลงทาง
คนหนึ่งเขาทำอยากได้ดาบผมทำอยากได้ฉายาชิวเลย
พี่ไม่อยากได้แล้วนั้นนะเดี๋ยวพี่เป็นใหญ่ฉายายูทูบเบอร์ไปเฮ้ยผลอะไรวะ
เอาวะ
ผล
ผล
วางกองกองไว้ตรงนี้กองตรงนี้กองตรงกลางนี่
นี่เดี๋ยวเราผลดูผลดูผลนี่ดูผลดูดิผลดูผลดูดิเขาตัวท้ายแล้วดูผลดูดิ
ผลอะไรผลอะไรผลอะไรชิวดิ
มันดูผลนะ
มันมีผลน้ำแข็งอยู่เดี๋ยวผมเอาไป
ผมแล้วผลหายไปเลยอยู่ไหนละ
โอ้โหผลดีอะโยนไว้
พอเวลาอีกไม่นะ
พี่ตบเองดิพี่ตบเอง
เอาน่าจะไหวผมเก็บไปแล้ว
มี raid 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 มีใครอยู่กับบ้างไม่มีเลยปะมีกูคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ใช่มีคนนึงอ่ะมีคนนึงอยู่อ่ะมีพี่เก่งคนนึงอ่ะ
ชิวเลยเนี่ยชิวตบบอสแบบชิว
มีมีพี่สุดคนหนึ่ง
เออเออคุณซีครับ
ครับ
พี่ซีครับไอตัวไอตัวผลผลแม่น้ำเนี่ยครับ
ครับผม
ก็ก็คือเออเออพอเวลาเหมือนกับว่าเราใช้ skill V แล้วเราบินพอพอเราชนไปปุ๊บเราเหมือนกับเราชนมอนอ่ะเออแล้วมันมันมันจะแบบมันจะเหมือนกับว่ามันคล้ายๆ aimbot เลยใช่ไหม
มาถึงอะไรอ๋อไอที่มันเป็นไอเป็นมันจะเป็น
ปล่อย skill ตอนถึงพื้น
มันจะ track เออมันจะ track
นั่นแหละก็ aimbot อ่ะ
อืม
มันมันจะกี่ตัวครับมันจะแบบตีกี่ตัวครับ
ก็มันมีสามตัว
มันมีสามลูกถ้าชนตัวเท่าแถวๆนั้นมีตัวเดียวก็ชนสามลูกตัวเดียว
ถ้าถ้าเกิดตรงนั้นมีสามตัวก็แมงชนชนสาม
สู้ๆพี่สู้ๆผมยืนรอเกาะห้า
สู้ๆค่ะหนูรู้ว่าคุณพี่ทำได้
ไอ้ที่นี่ tanky มาก ว่า
ไอ้ฮะแล้วไอ้พาไอ้หานไอ้ไอ้พาหานน่ะมันยืนชิวเลยนะบอ
ชิวเลย
รอรอเกาะห้าไงรอเกาะห้า
เอ้ยชิวเลยผลโอ้โหผลชิว
ผลอะไรพี่
อะไรอ่ะ
ผลลูกรักอาจารย์โอดะอ่ะไป
โอ้โห
ผลบัตตี้
ผลผลโคตรโกงเลยนะ
ไป พี วี พี อ่ะสนุกเลยมึงมาละมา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 
โอ้โหพาสองคนมองไม่เห็นอะไรเลย
บังตา
เออบางตามากมันต้องเอาออกอ่ะ
อืมมันต้องมีเดี๋ยวมันก็น่าจะทำระบบปิดมา ให้เราเห็นคนเดียวคนอื่นไม่เห็นอะไรเงี้ย
อารมณ์เหมือน skill ไอ้ Toxic Fog ของร่าง demon อะ อันนั้นหนักกว่าเดิมอะ
ถ้าไม่มีฮาคิสังเกตคือมองไม่เห็นอะไรเลย
เออตอนลงดันอะ
เยอะมันหนามากหมอกจางๆหรือควัน
ใช้แค่ร่างใช้เดใช้บ็อกเออบ็อก Toxic Fog แค่ร่างคนก็พอละ
เดี๋ยวอย่างดีเลย
เปิดเปิดมานาน ได้อะไรวะ
ยังยัง
ต้องฆ่าบอสเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
แทงกี้
คนฆ่าน่าจะได้ผลแล้วมั้ง
เฮียหมดยัง
หมดยาง
แล้วมา แล้วมาปลาไปวางไว้ตรงไอ้คาเฟ่กระเต่า
นี่ผมเหลือสองคนนะ เหลือสามสิ มีใครเข้ามาอีกคนหนึ่งมั้ย ดูซิว่าเราจะได้ผลอะไร ก็ raid ก็ง่ายๆครับทุกคนมัน มันคือเหมือนโรงงานนะครับแต่ว่าจะมีตัว unit ออกมาเรื่อยๆเออ ประมาณสักสิบตัวได้แล้วก็จะมีตัว tanky เออตัว tanky คล้ายๆกับตัวที่อยู่ในดันนะครับ ตัวนั้นก็จะมีเลือดเยอะมาก อืมตัวนั้นจะมีเลือดเยอะมาก ส่วนเลเวลที่มันมาเนี่ยมันก็จะมีแบบพันห้าร้อยบ้างพันหกบ้างพันสี่บ้างอะไรเงี้ย ซึ่งมันหลากหลาย มีเรื่อยมีเรื่อย มันจะมันจะ drop มาเรื่อยๆเนี่ย เราก็ตีไป ตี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  นี่ตัวนี้มาเนี่ยเราก็ตี โอเค เราก็ตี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  อ่าฮะ โอเค อ่าผมได้ Dark Fruit มาเพราะว่าผมเป็นคนฆ่าตัวสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่านะถ้าเกิดใครฆ่าได้ก็จะได้ Dark Fruit ก็จะได้ Dark Fruit ใครตีตัวสุดท้ายได้ก็คือจะได้นะนี่ผมตีไปก็ นี่ <laughs> เราตีกันไปเยอะมากมีสุ่มบ้างมีตีบ้างสลับกันไปเดี๋ยวเรามาดูต่อไปดีกว่าเราจะได้อะไร
มันต้องไปปลดยังไงนะ ตีบอส มันต้องตีบอสแหนมันมีบอกปะ
บอลอะไรวะ
ไม่หมายถึงมึงไอไอประตู warp อะไอเกาะ warp อะ ไอที่มึงเดิน warp เอาเลยอะไม่ต้องใช้ผลปีศาจอะ
อือฮึ
ไอที่ไอที่ warp อะ มันต้องปลดล็อกยังไง ตอนนั้นกูดูคลิปมึงอยู่เหมือนมึงบอกต้องไปตีบอสปะ
อ๋อเออใช้ตีบอสแอดมิน ตีบอสแอดมินแล้วก็จะได้เป็นประตูวาร์ป ตีบอสแอดมิน ได้อะไรวะ ในผลกระโปงแน่ดูตรงอะ
เอ๊ะแล้วที่ดูแล้วผลผลที่น่าใช้ของอันเนี้ยคือไอประตูกับไอพิษอะ
ไม่ตีตรงกลางปราสาทเป็น raid ได้ผลปีศาจ
ปราสาทกลางอะเหรอ
อ่าฮะ
เดี๋ยวกูห่อไป
ไปกูก็ไปตี
เฮ้ยทำไมกูใช้ ใช้ skill ไม่ได้วะ what what ใช้ skill ไม่ได้คืออะไรอ่ะ ไอ้เชี่ย
วัด
เฮ้ยอ๋อไอสัตว์โซจอยไอ้เหี้ยเอ้ย
ห้าแล้ว
อะไรวะ
ผ่านห้าแล้ว
อ่าฮะ
ดีใจ
skill ตัวอะไรวะ skill ตัวอะไรวะ skill ตัวอะไรวะไอ้เหี้ยฮาคิ
มึงไปเร็วจังวะไอ้นี่เหรออะไรอะ ไอ้วาร์ปเหรอ
ช่วยเพิ่มคีสามสิบสองอ๋อเพิ่มเพิ่มคีสิบสองเปอร์เซ็นต์
อ๋อ นี่ไงโอ้โหลืม
งั้นกูไปได้ยัง เข้ามาเข้ามา
กูตีอยู่กูตีอยู่ เดี๋ยวนะมึงตีกูเหรอนะ
มึงไอ้นี่กูไม่ใช่เหรอ
กูออกกูกูกูออกไปแล้วกูออกกูออกอันนี้ไปแล้วกิวไปแล้ว
เป็นเพื่อนกันมันไอ้นี่ได้ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวค่อยสร้างใหม่
มึงรับไอ้นี่กูด้วย กูไอ้นี่ไปละ รับแล้วใช่ป่ะกู skill เลยนะ
ไหนอะแม็กกูขอไม่ได้อะ
เฮ้ยกูจะได้ละ
อ้าวจริงเหรอ
อ๋อ
เออ
ไม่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 กูต้องออกก่อนไอ้กูลืมออกกูลืมออก
ได้ผลอะไร
กูลืมออกไอ้นี่
เบิร์ดฟอลคอน
เฮ้ยฟอลคอนเรื่อง
ฟักแล้วก็หา
เดี๋ยวกูกูเอานี่
อเมริกาต่อเอาไม่ใช่
เอาไป
เชี่ย อ๋อ
ฟาลคอนไงอยากได้ฟาลคอน
ฟอลคอนเฉยเลย
โอเคครับมาถึงช่วงท้ายวิดีโอแล้วนะครับหลายๆคนก็น่าจะดูไปแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็นั่นแหละครับผมทุกอย่างนั้นเกิดจากการที่เราตีบอส raid บอสทุกๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งที่เกาะกลางนะครับหรือเรียกว่า Sea Castle ก็ได้นะครับผมก็ในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะฮะเรามาดูผลงานครับว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นเราได้ผลอะไรกันบ้างนะครับก็นี่ครับผมนี่คือผลปีศาจทั้งหมดนะครับที่ พวกผมนะครับได้ตีขึ้นมานะฮะก็จะมีผลมังกรบ้างผล โอเปะบ้างนะครับผลต่างๆนานาคือเยอะมากครับทุกคน เยอะจริงๆนะฮะ นี่ฮะผมไม่รู้ว่ากี่ผลนะเดี๋ยวผมจะลองเก็บดูนะครับทุกคนครับ โอ้โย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห วิธีการดูก็คือกด Tab ครับ Inventory ครับโอ้ทุกคนครับมีผลอะไรบ้างครับเรามาดูครับผลแรกเลยผลผล love ดีกว่าผล love มีทั้งหมดสามผลนะครับผลผล bomb มีทั้งหมดสี่ผลนะครับผล sand มีทั้งหมดสามผลนะครับผล barrier มีสองผลนะฮะ แล้วก็ผลอะไรดีผลสปริงดีว่าผลสปริงมีสี่ผลนะครับผล light มีสองผลนะฮะ dragon มีหนึ่งผลเอ่อ control control มีทั้งหมดสองผลแล้วก็อะไรดี bird bird มีสี่ผลนะฮะแล้วก็ spike spike มีทั้งหมดหกผลนะครับผมเออประมาณหกผลได้นะฮะแล้วก็ dark dark มีทั้งหมดสามผลผลยางมีทั้งหมดสามผลผลกิโลมีทั้งหมดสองผลผล diamond มีทั้งหมดห้าผลเกลือมากครับ diamond ผล smoke มีทั้งหมดสามผล ผล quake มีทั้งหมดสองผลผลอะไรครับผล flame มีทั้งหมดหนึ่งผลนะฮะโอ้น้อยมากเลยแล้วก็แมกมามีทั้งหมดสองผลมีอะไรครับที่ยังไม่ได้พิมพ์ดูนะฮะเอ่อน่าจะหมดแล้วนะฮะ gravity ล่ะ gravity มีหนึ่งผลอ่า gravity มีผล chop ล่ะ chop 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 มีสองผลครับผมผลบาร์กี้นะฮะน่าจะครบแล้วนะฮะนี่คือตีมาตั้งนานครับไม่ได้ผลเลยอ๋อผลไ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 อมีผลเดียวก็มีหลายผลครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบนะครับผมห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด เกือบหกสิบผลนะครับทุกคนจริงๆมันน่าจะมันน่าจะหกสิบผลแหละนะฮะน่าจะประมาณนี้ครับไม่น่ามีอะไรแล้วนะฮะแล้วก็ผลพวกนี้เอาไปทำอะไรเหรอครับผมจะนั่งกินให้หมดให้ดูทุกอย่างก็รู้สึกแบบมันกินไม่หมดนะครับมันกินไม่หมดจริงๆก็โอเคครับในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้ก็ให้ดูนะครับว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผม เอ เอฟ เค ค้างไว้นะฮะผมได้ผลอะไรบ้างนะครับผลไม่น้องไม่ออกเลยนะฮะสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะฮะโอเคในวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับใครอยากได้ผลอะไรใครอยากได้ผลอะไรเอาเลยเนี่ยทุกคนเอาเลย